โอเคนะครับสำหรับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อแอปพลิเคชันของเรานะครับ แล้วก็เปลี่ยน icon แอปพลิเคชันของเรานะครับ เริ่มจากนะครับให้เราเปิดตัวโปรแกรม Android Studio ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการสร้างโปรเจกต์ที่เราต้องการนะครับ โดยในที่นี้นะครับ อาจารย์จะเลือกเป็น Empty View Activity นะครับ แล้วก็กด Next นะครับ อาจารย์เลือกเป็นภาษา Kotlin นะครับ แล้วก็กด Finish ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอให้โปรแกรมนะครับดาวน์โหลดพวกแพ็กเกจพวกไฟล์ต่างๆ จนเสร็จนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นแถบสีน้ำเงินแล้วนะครับ แสดงว่าโปรแกรมของเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เมื่อโปรเจกต์ Android Studio ของเราพร้อมแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนไอคอนของเรานะครับ ให้เราคลิกขวาตรงที่โฟลเดอร์ res นะครับ res นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่ new นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกตรงที่ image asset นะครับ เราก็จะสังเกตว่าในตัวโฟลเดอร์ image asset นะครับ ก็จะเป็นรูป default นะครับที่เป็น icon app เดิมของเรานะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยน icon app นี้นะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ไปเลือกไฟล์รูปที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนให้เป็นรูปของเรานะครับ ตรงนี้ไฟล์รูปของอาจารย์จะอยู่ใน Document นะครับ แล้วก็กด Open นะครับอ่าเมื่อเรากด Open เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ารูปของเรานะครับ ก็จะมาแทนที่รูปเดิมนะครับ ที่ระบบเคย default ไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นก็กด next นะครับ แล้วก็กด finish ไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยน icon แอปพลิเคชันของเรานะครับ ถัดมานะครับ เราจะต้องเปลี่ยนชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ให้เป็นชื่อตามที่เราต้องการนะครับ อาจารย์ก็จะมาที่โฟลเดอร์ res นะครับโฟลเดอร์เดิมนะครับ แล้วก็มายังโฟลเดอร์ value นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไฟล์ที่ชื่อว่า string dot xml นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อแอปพลิเคชันของเราตรงที่ my application นะครับ อาจารย์จะทดลองเปลี่ยนเป็นชื่อ สมมติว่าอาจารย์เปลี่ยนเป็นชื่อ cat นะครับ cat cat app นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการรันแอปพลิเคชันของเราเพื่อทดสอบดูนะครับ อาจารย์จะรันผ่านตัว emulator นะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะไปดูนะครับว่า icon app ของเรากับชื่อแอปได้ถูกเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับ อาจารย์ขอกดปิดก่อน นะครับ เราก็มาดูนะครับว่า อ่าตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ icon app ก็จะเป็นรูปที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ชื่อแอปชื่อแอปพลิเคชันก็จะเป็นชื่อที่เราต้องการนะครับ